สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะก็มาอัปเดตตลาดกันนิดนึงนะครับเหรียญเนี่ยราคารูดลงเยอะนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมพี่จาก iPitch Studio นะวันนี้อยู่ในช่อง iPitch Studio นี่แหละนะครับเอาเป็นว่า ราคาเหรียญมันรูดลงมาเยอะนะครับมาเรามาอัปเดตตลาดเรื่องของการขุดกันนิดนึงนะครับ ก็ตัว Bitcoin นะ Bitcoin เนี่ยใน Time Frame Day เนี่ยมันยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าใน Time Frame ใหญ่ๆเนี่ยเหมือน เหมือนยังไงเดียมันกำลังแบบปรับฐานแล้วกันนะครับมันขึ้นมาเยอะนะครับก็มีโอกาสที่มันจะรูดลงได้อยู่นะครับทีนี้ตอนนี้มันรูดลงมาจากจุดยอดของมันแล้วนะครับ จากจุดยอดของมันเนี่ยก็คือ เอ่อ สี่หมื่นเก้าพัน นะโดยประมาณนะครับตอนนี้อยู่วิ่งอยู่แถวๆประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน เนาะก็ทำให้เหรียญขุดหลายๆเหรียญเนี่ยมันร่วงตามลงมานะตัวที่หนักสุดเนี่ยก็คือคุณอลิเฟียมนะครับอลิเฟียมเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จริงๆเป็นตัวที่ผมรักนะเพราะว่าผมมาขุดมาเรื่อยๆมายาวนานนะแล้วมันก็ราคาดีดขึ้นไปค่อนข้างเยอะเนาะทีนี้มันดีดไปเนี่ยถึงเป้า สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่แถวๆเนี่ยแหละ อ่า หนึ่งจุดเจ็ด ดอลนะตอนนั้นเนี่ยขายหมูไปเลยนะขึ้นไปสองดอลผมไปขายอีกนะแล้วก็ไปชนด่านแถว สองจุดหก นะครับตอนนี้เนี่ยก็ ทำการรูดลงมาเรียบร้อยนะตอนนี้ก็มองสัญลักษณ์ว่าตรงนี้เป็นคลื่น A นะอ่าลงมาเป็นคลื่น A เดี๋ยวมันจะต้องมีขึ้นกลับไปเดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่าตอนมันขึ้นกลับไปเนี่ยมันขึ้นไปได้แค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นแล้ว break high ต่อเนี่ยก็กาวกันต่อไปนะครับว่าตัวนี้น่าจะไปต่อได้อีกยาวแต่ในมุมผมนะครับมันพุ่งขึ้นมาแรงขนาดนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันพุ่งแล้วมันอาจจะออกแนว sideway ออกข้างหรือไม่งั้นนะขึ้นมาได้นิดหนึ่งแล้วก็อาจจะพุ่งลงล่างต่อนะครับก็มีแนวรับอยู่แถวๆสักประมาณดอลหนึ่งนะตัวนี้เนี่ยถ้าไม่หลุดหนึ่งดอลเนี่ยกำลัง น่าจะดีนะเออประมาณนี้แหละ ตัวอื่นนะ Nexa เนี่ยกำลังผงกหัวแล้วนะครับ มีตัวน่าสนใจนะไอ้ Cortex ตัวนี้นะครับก็เหมือนมันจะมีความแกร่งสู้ตลาดอยู่นะครับก็คือผมเองเนี่ยที่ผมบอกเรื่อง Alephium ไปเนี่ยก็คือ Alephium เนี่ยมันทำท่าเดียวกับ Cortex นะครับแล้วตอนนี้มันถูกทุบลงมาเนี่ยผมกำลังลุ้นเนี่ยว่าให้ Alephium เนี่ยมัน sideway ออกข้างอย่างเงี้ย เออมันจะสวยนะครับอย่างตัว Cortex เนี่ยผมว่ามัน sideway ออกข้างมานานแล้วนะมีโอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นต่อนะครับถ้าเกิดว่า Bitcoin ใน loop นี้เนี่ยมันวิ่งขึ้นนะครับอ่า Bitcoin เนี่ยถ้ามันทำขึ้น B นะลงมาชุดนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมีคลื่นขึ้นแล้วก็อาจจะลงอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จินตนาการนะขึ้นขึ้นไม่รู้ขึ้นไปขนาดไหนแหละนะแต่ว่าถ้า Bitcoin ขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่า Cortex นะน่าจะบินนะอันเนี้ยดูจากทรงมันประมาณนี้เนาะ ตัวถัดมานะ Kaspa นะครับ Kaspa ตัวนี้เนี่ยได้ทำการย่อหล่นลงมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังสร้างกรอบฐานใหม่นะครับ ก็คือเป็นอาจจะเป็นชุดคลื่น B ตรงนี้เนี่ยมอง คร่าวๆเนี่ยก็คิดว่าตรงเนี้ย A B C เอาเฮ้ย ขามันเกิด <laughs> หรือไม่ตรงนี้เป็น A ตรงเนี้ยชุดนี้เป็น B แล้วตรงนี้เป็น C อ่าหรือบางคนมอง A B แล้วตรงนี้เป็นชุดใหญ่ของ C อ่ะประมาณนี้แหละนะ ตอนนี้มีขาใหญ่ๆเนี่ยลูดลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวเนี้ยจินตนาการว่ามันน่าจะขึ้นคลื่นลูกใหม่นะครับ อาจจะไปแนวๆเนี้ยนะครับ ก็ยังมองอยู่นะว่าตัวเนี้ยออกหวยได้สองด้านนะครับ ว่าตรงเนี้ยทั้งชุดใหญ่ตรงเนี้ยมันเป็นคลื่น A ตอนนี้มันกำลังทำ sideway คลื่น B หลอกเราอยู่ แล้วก็มันจะลงต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่การคาดการณ์นะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นรูปแบบประมาณอย่างเงี้ย timing มันก็พอได้นะ แล้วมันค่อยบินชุดใหญ่อีกทีหนึ่งนะ โดยประมาณเนี่ย ผมยังคิดอยู่ประมาณนี้เลยนะ scenario ของตัว Kaspa นะครับ ก็ช่วงนี้เป็น phase สะสมสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับ ก็ไปจัดหาเครื่องขุดกันได้ หรือจะเอาเงินไปซื้อก็ได้นะครับ ลองมาดักดักรอแถวๆนี้นะครับ เนี่ยแถวแถว low เดิมมันนี่แหละนะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะ ลงไปสลึกเลย โอเค Dynex Coin นะครับ Dynex Coin ตัวนี้เนี่ย ลุ้นกาวแล้วก็ลุ้นไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ผมเนี่ย เสียใจกับมันมากเลยนะ เพราะว่า ขุดตุนไว้เยอะนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ขายเลยนะครับ จากพอร์ตใหญ่ๆอยู่นะครับ เนี่ยตอนนั้นเนี่ย ใจชื้นเลยนะ วิ่งไปถึง หนึ่งจุดสี่ ดอลแล้วนะ ตอนนี้มันยูเทิร์นกลับมานะ ราคาลงมา sell ลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะ จริงๆเกินครึ่งอีกนะ เหลืออยู่แค่ อืม ศูนย์จุดห้า นะเนี่ยเมื่อวานเมื่อวันซืนเนี่ย ศูนย์จุดห้า วันนี้เนี่ยทำท่าดีดขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ด นะ ราคา half half เลยนะครับ ก็เรียกว่า ย่อจนเข่าทรุดนะ ตอนนี้เนี่ยยังมองภาพอยู่นะว่าตรงเนี้ยที่ลงมาตรงเนี้ยให้เป็นคลื่น A นะ แล้วก็ตรงเนี้ย A B C ตรงเนี้ย ผมให้เป็นคลื่น B ขึ้นไป ตรงเนี้ยกำลังทำคลื่น C อยู่ ซึ่ง คลื่น C เนี่ย อืม คิดหนักเลยนะ เพราะว่า อยากจะให้มันจบแล้วจริงๆนะ แต่เท่าที่ดูดูขาย่อยๆมันเนี่ย อันเนี้ย ผมว่ามันยังมีหนึ่งกระยึกนะ อ่ะอาจจะมาจอดแถวๆ ไม่ ศูนย์จุดห้าสอง ก็ ศูนย์จุดสามห้า นะ โดยประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันลงไปถึงหรือเปล่า ผมก็ ได้แต่เฮ้ยนะ บี เอ็น เอ็กซ์ ตัวนี้นะ คือ อืม ขึ้นไปเถอะ โอเคเนี่ยนะครับ ก็กำลังมองอยู่ว่าเมื่อไหร่จะจบคลื่น C นะครับ ก็ตอนนี้ trend line นะที่ตีเนี่ยก็จะออกทรงประมาณนี้ถ้า break trend นี้ขึ้นไปได้เนี่ยมีหวังนะว่ามันจะขึ้นนะ หรือใครมองอย่างนี้นะก็เบรกสัก ศูนย์จุดเก้า ขึ้นไปได้เนี่ยไปยืนเหนือหนึ่งดอลได้เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดหนึ่งดอลเนี่ยตอนนั้นน่าสนใจนะครับ ไอ เอ็กซ์ ดี นะก็ ขึ้นไปแล้วแล้วก็ กำลังย่ออยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นจุดที่ผมว่าตอนนี้มันกำลัง อืมเลือกทางแล้วแหละนะครับเนี่ย A B C แต่ว่า C เนี่ยไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ตอนนี้ลงมาค่อนข้างลึกแล้วนะครับ จากชุด retracement ทั้งหมดเนี่ยที่ ที่มองอยู่เนี่ย มันอาจจะลงมาอีกสักหนึ่งขานะครับ แต่ไม่ควรจะต้องหลุด low นะ ถ้าหลุด low เนี่ยก็ว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้เนี่ยก็มีความก้ำกึ่งนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เบรกตรงนี้ขึ้นไปนะ ก็ยังมองแบบว่า มีโอกาสที่มันจะหลุด low ได้อยู่นะ ตัวนี้นะครับ ก็ แต่แถวนี้ก็ถือว่าต่ำแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสายเทรดนะครับ หรือว่าสายขุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ขุดได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าลองดูค่าไฟดูอะไรกันด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ไอ เอ็กซ์ ดี นะ สะสมไว้ได้นะครับ เพราะเวลามันชูดเนี่ย มันได้มาเป็นเด้งเลยนะครับ เนี่ย จาก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ตรงนี้นะครับ เด้งไปที่ไฮเดิมเนี่ยก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า นะครับ ก็สองเท่าอยู่นะ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ มา Ergo นะ Ergo ตอนนี้เนี่ยก็ทำ strategy ไว้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ตอนนี้เนี่ยดูว่าแรงมันน่าจะแผ่วแล้วนะครับ ก็ถือว่ามันก็มาพังหัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ จากที่ low ของมันเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์ อ่า ศูนย์จุดแปดห้า นะ โดยประมาณนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นไป หนึ่งจุดแปด นะ จุดแปดห้า ไปถึง อ่า หนึ่งจุดแปด เนี่ยก็ประมาณดอลหนึ่งนะ ย่อลงมาครึ่งดอลแล้วตอนนี้นะ เลยครึ่งทางมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาจิ้มตรง อ่า ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เรียบร้อยนะ ตรงเป้านี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีเด้งนะครับ ไม่รู้เด้งขึ้นขนาดไหนนะครับ อ่า อาจจะมีทะลักลงมาบ้างนะ แต่ผมเชื่อว่าตัวเนี้ยเป็นจุดที่มวลมหาประชาชนน่าจะเข้าซื้อกันนะครับ ก็ เรียกว่าตัวนี้น่ากำลังน่าสนใจนะครับสำหรับ Ergo นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะ ออกทรงไหนนะ อันนี้แบบตอนแรกเก่งนึกว่ามันจะ sideway ในกรอบบนนะ โอ้มันลูดลงมาซะแรงเลยนะครับ ก็ดูทรงไม่ค่อยจะดีอยู่ตอนนี้นะ อ่ะแต่ถ้ากลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งจุดห้า ได้นะ ผมว่ากำลังดีนะครับ คลอคอยอ่าคลอคอยเนี่ย ตัวนี้นะ เอ่อเป็นตัวที่ ขายหมูไป ขายขายหมูไปตรงนี้นะครับ มันก็ขึ้นต่อก็ไปขายอีกนะครับ แล้วมันก็ขึ้นไปอีกนะ เลยปิดจอแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ขายมาแล้วนะครับ แล้วก็มารอรับใหม่นะครับ เพราะว่าไปรับแถว ศูนย์จุดห้า มานะ ตรงเนี้ยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ดอลนะครับ มือแตกนะครับ เลยมารอรับที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ใหม่นะครับ เพราะว่ารับได้หลายทีเลยนะ ตอนนี้พุ่งขึ้นมาแล้ว แล้วก็กำลังจะลงมาอีกทีหนึ่ง มองสภาพคลื่นเนี่ย ตอนนี้ผมก็จะมองว่ามันเนี่ย สะสมพลังอยู่นะ ก็ มีโอกาสที่จะลงไปเป้าถัดไปได้อีกหนึ่งดอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยยัง question อยู่นะว่าลงจบแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีอาการแบบว่า break trend line ตรงโซนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ อาจจะ sideway ในกรอบ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะว่ามันออกเป็นท่าไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าพุ่งขึ้นไปเหนือ ศูนย์จุดสอง ได้เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ ตัวนี้นะ อ่า เรียบร้อย ฟิโลนะฟิโลตัวนี้เนี่ยแบบ ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยโถขึ้นไปตั้ง สองจุดหก นะครับ แล้วก็ทุบลงมาอย่างเร็วเลยนะ เหรียญพี่ปรมินเขานะครับ ทุบมาซะแบบไส้แตกเลย ให้ตรงนี้เป็นคลื่น A นะครับ ตอนนี้กำลังสะสมพลังสงอกสแงกนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าคลื่น B เนี่ย มันจะมีความแรงได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้นะ คือแต่ A ลงมาสลึกเลยจริงๆนะ แบบหืมใจร้ายว่ะ หรือไม่ก็ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครจะมองว่า retracement เป็น A A B C เป็นคลื่นแบบคลื่นย่อยมันนะ ว่าจบเลย จบแล้วจบเลยได้ไหมเนี่ยก็พอมองได้นะเนี่ย จึ๊กอย่างเงี้ย A B C อ๋อลงเป็นท่าซิกแซกแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูขึ้นชุดถัดไปนะว่ามันมันจะวิ่ง วิ่งแบบพุ่งจูดขึ้นไปทะลุ สองจุดหก เลยไหมนะ ถ้าไปแบบรวดเร็วเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยแสดงว่าอาจจะเริ่มขึ้นใหม่ที่แบบ project ขึ้นสูงเลยนะ แต่ในความรู้สึกผมนะ ผมว่าผมเชื่อว่าเป็นอย่างนี้นะ A แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ B แล้วมีขา C ลงมาอ่ะ B ไม่รู้สูงขนาดไหนแหละนะ แต่ว่า เดี๋ยวมีประมาณนี้แหละ ผมเดานะ แล้วค่อยขึ้นนะเออประมาณนี้เลย ตัวนี้นะ อ่ะถัดมาคอนฟักนะคอนฟลักคอนฟลัก คอนฟักตัวนี้นะครับ ก็ มีสัญญาณซื้อมานานแล้วนะ ตั้งแต่ตุลานะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย อืม เรียกว่า ยัง sideway ออกข้างนะ ผมว่าตัวนี้ก็น่าสนใจดีนะ มันก็ไม่ควรจะหลุด ศูนย์ เนี่ย ไม่ควรจะหลุด low ตรงนี้มาแล้วนะ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยผมว่า รอมันขึ้นนะ ตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้ A B C แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะขึ้นขึ้นไปอย่างนี้เลยได้ไหมอ่ะอันนี้นะคอนฟักตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญเก่งตัวหนึ่งนะที่คิดว่านะครับ ถ้า ใน loop นี้เนี่ย มันควรจะต้อง break high แล้วล่ะนะ เพราะว่าคุณสะสมพลังมานานเกินไปละนะครับ คลื่นนี้ให้เป็นคลื่นหนึ่งเลยนะ แล้วก็คลื่นสองเนี่ย คุณเป็น เป็นแบบว่า non standard มานะ อ่ะ ยาวแล้วนะครับ คุณควรที่จะ รวบรวมพลังแล้วก็สะสมพลังขึ้นเป็นคลื่นสามไปอย่างนี้ได้แล้ว อ่า นี่คือที่ผมจินตนาการไว้นะ ว่าถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งจริง ตรงนี้ลงมาสองจริงแล้วเนี่ย คือ retracement ของมันเนี่ยค่อนข้างลึกแล้วนะครับ เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก แล้วนะครับ ก็ แล้วก็ใช้เวลากินเวลามายาวนานเนี่ย ผมมองว่าตัวเนี้ย ถ้ามองอย่างน้อยๆนะ ตัวนี้เป็น A B C เนี่ย ก็จะมีสัก ทะลุ ศูนย์จุดห้า นะ อืม ในความ ในความมโนของผมนะครับ ก็คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะไปถึงได้นะ ถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นคลื่นสามเนี่ย มันคงจะไปแถวๆดอนหนึ่งนะครับ หรือไปทดสอบแนวต้านตรงงอนตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดแปด แถวๆนี้แหละ ก็คิดว่า Conflux ตัวนี้นะ น่าจะ น่าจะกำลังอยากจะพุ่ง อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้แหละนะ สำหรับเหรียญที่ผมเก็งๆไว้ก็จะมีแค่นี้นะ สำหรับชาวขุดนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่า สรุปท้ายคลิปแบบง่ายๆเลยนะครับ จบจบแบบเบ็ดเสร็จเลย ตอนนี้ บิตคอยน์ กำลังรูดลงนะครับ ก็เป็นจังหวะนะที่ให้คนที่สะสมแล้วกันเนาะ อย่างเป็น miner หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เข้ามาซื้อหรือจะเข้ามาขุดอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ก็เป็นช่วงสะสมเพื่อที่เราจะมองต่อไปในอนาคตนะ บางทีขุดวันนี้นะครับ ไปขายทีปีหน้าเนี่ย อาจจะเป็นจุดที่แบบโอเคดีๆมากๆเลยอะไรเงี้ยนะก็เป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ก็ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการพื้นฐานการรับความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆก็เอาเป็นว่า เอ่อ ถ้าจะกาวก็กาวพอประมาณนะ เอาเท่าที่เราไหวแล้วกันนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ทั้งทุกช่องในเครือนะครับ ทั้ง Everyday Trade แล้วก็ตัว พี ที Computer นะครับ ใครที่จะซ่อมพวกคอมหรือเหมือง หรือจะประกอบคราฟเครื่องคราฟเหมือง ทำคอมเล่นเกมหรือทำคอมตัดต่อหรืออะไรเงี้ยครับ ก็สามารถติดต่อ ร้าน ipitch Studio นะ ไม่ใช่ดิ ร้าน พี ที Computer กันได้นะครับ อ่ะ เป็นร้านผมเองนี่แหละนะ ก็ติดต่อผ่านน้องจำได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้นะ หรือว่าจะทัก ไลน์ Official นะ at ipitch Studio กันมาก็ได้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้ว โย